ครับท่านนักหมากรุกครับกลนี้นะครับเป็นกลที่ 2 ที่นำมาฝากกันนะครับ มีชื่อว่านะครับกลลวงนะฮะซึ่งหมากแต่ละตัวจะทำหน้าที่ สกัดกั้นขุน สีดำนะครับ ให้อยู่ในพื้นที่จำกัด และเราก็จะต้องมีตัวหมากซึ่งเป็นตัวทีเด็ดนะครับเอาไว้ นะลูกโจรที่หลังนะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดมา ว่าให้ลูกโจรภายใน2ตาเดินเท่านั้น ครับ ก็เป็นกลที่ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไป เป็นกลที่สนุกมากนะครับ เป็นกลที่สนุกแล้วก็สามารถเอาไปสอนเด็กๆ แล้วก็สอนให้กับนักหมากรุกที่กำลังหัดใหม่ๆได้นะครับสำหรับ ท่านที่เป็นนะครับ เป็นโค้ชหมากรุกนะครับ ก็สามารถนำกลนี้ไปสอนได้นะครับ กลนี้เป็นกลนะครับ ซึ่งผมนำมาจากนะครับตำรานะครับหอสมุดพระวชิรญาณพ.ศ. 2465 นะครับ ผมไม่ได้คิดเองนะครับ แต่ว่าเอาของโบราณมานะครับทำกราฟิกใหม่ แล้วก็นำมาเผยแพร่นะครับ เพื่อให้เป็น นะครับความรู้ จะได้ขยายออกไปนะครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันกันนะครับ นะสองตาจนครับ กลลวงฝากไว้ด้วยครับผม